มีการทดสอบความสามารถพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาต่างๆนะครับกีฬาแล้วก็ยังมีวิชาการนะครับ ศิลปะนะครับดนตรีนาฏศิลป์นะครับการรำนะครับแล้วก็ยังมีวิชาการ
มาสมัครเรียนที่โรงเรียนเทศบาลห้านะครับด้านดนตรีนะครับ มีทั้งดนตรีสากลดนตรีพื้นบ้านดนตรีไทย
สามารถเข้ามหาลัยดังๆได้นะคะ โดยรอบต่างๆ อย่างเช่นเด็กปีนี้ก็เข้ารอบ port portfolio ได้เยอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมนะครับ มาดูมาชมเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์การรับสมัครเข้าเรียน ของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดีตั้งอยู่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดทับหนึ่ง ถนนเพชรเกษม อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีกันนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สาม สอง สาม สาม แปด หก ศูนย์ สี่ รับชมได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ โรงเรียนเทศบาลห้านะครับได้เปิดรับสมัครนะครับรับสมัครนักเรียนเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับแบบคัดเลือกนะครับคัดเลือกแบบพิเศษนะครับประเภทความสามารถพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นวิชาการนะครับไม่ว่าเป็นดนตรีนาฏศิลป์นะครับแล้วก็กีฬานะครับซึ่งเปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบสามกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยสิบห้าหรือเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับนักเรียนที่สนใจก็มาสมัครกันได้เลยนะครับโดยวันนี้จะมีการทดสอบนะครับความสามารถพิเศษทางด้านกีฬานะครับให้สาธิตให้ดูนะครับโดยจะมี
เอาโอเคเอาคุณ ดอกฟุตบอลนะครับ จากโรงเรียนเทศบาลห้านะครับ อาหารมาด้านนี้หน่อยเออเยี่ยมมากเลยเห็นไหม <laughs> เยี่ยมมากๆเลย
นักศึกษาฝึกสอนจากจอมบึงนะครับเนี่ย
<laughs> เออ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
อืม เยี่ยมมากๆเลยครับปรบมือหน่อยคุณครูเราต้องปรบมือเยี่ยมมากเลย <laughs> เออเยี่ยมมากๆเลย
สตรอเบอรี่ด้วยกินหอยด้วยนะ
<laughs> อืม
มีการทดสอบความสามารถพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาต่างๆนะครับแล้วก็ วอลเลย์บอลฟุตบอลนะครับเปตองนะครับหรือว่าจะเป็นกีฬาอื่นที่นักเรียนมีความสามารถนะครับก็สามารถเข้ามาทดสอบความสามารถได้นะครับ สำหรับนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกนะครับก็จะได้เป็น เข้าเรียนต่อนะครับในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับนอกจากกีฬาแล้วก็ยังมีวิชาการนะครับ ศิลปะนะครับ ดนตรีนาฏศิลป์นะครับ การรำนะครับ แล้วก็ยังมีวิชาการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทักษะทางด้านวิชาการนะครับ นักเรียนที่สนใจก็มาสมัครกันได้เลยนะครับ ยินดีรับสมัครทุกท่านนะครับแล้วก็รับจำนวนจำกัดด้วยนะครับ สิบสอง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับโอเคเยี่ยมมากครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ของเรากำลัง ครับในตอนนี้นะครับก็มีคุณครูเรานะครับคอยอำนวยความสะดวกให้กับ นะครับ เจ้าหน้านักกีฬาที่จะมารับมาสมัครเรียนที่นี่นะครับครับอันนี้คือด้านกีฬานะครับก็มีคุณครูนะครับคุณครูโอปอดีจันจ้อยนะครับแล้วก็คุณครู
สุริยาตาทิพย์
สุริยาตาทิพย์ตาทิพย์จริงๆครับตาแม่นด้วยนะดูดิครับ
หลักฐานการรับสมัครไม่มีเยอะนะครับ ก็คือนะครับเกียรติบัตรวุฒิบัตรนะครับ
มีอะไรบ้าง
จากการแข่งขันกีฬาต่างๆนะครับนำมาเป็นหลักฐานการสมัครได้เลยนะครับ
อ๋ อ ครับครับ
อ่า
โอเคเยี่ยมมากๆเลยเห็นไหมครับเจ้าหน้าที่ของเรา คุณครูเราคอยต้อนรับด้วยความ เต็มใจนะครับ เข้าสู่ นะโรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดีนะครับ เจ้าหน้าที่ของเรานี่นะครับ
เวลานั้นหมวกภูเขา
ด้านนี้ก็
คือเขา
คอยอำนวยความสะดวกนะครับ
เวลา มันฝึกซ้อม
สำหรับด้านนี้คือด้าน
วิชาการ
วิชาการนะครับและก็ด้านดนตรีนะวิชาการคุณครู ที่รับสมัครคืออะไรครับ
คุณครูประภาพรค่ะ
คุณครูประภาพรนะครับ นามสกุล
สินเจริญค่ะ
สินเจริญ รับสมัครคือคุณครู
ครับครับเชิญชวนมาสมัครเรียนที่โรงเรียนเทศบาลห้านะครับด้านดนตรีนะครับ มีทั้งดนตรีสากลดนตรีพื้นบ้านดนตรีไทยครับกับคุณครูเรานะครับ
โอ
สามสี่ท่านนะครับเดี๋ยวรอนักเรียนที่น่ารักทุกคนอยู่นะครับ
โอเคครับ
มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับ
ครับครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านดนตรีนะครับ นาฏศิลป์เยี่ยมมากๆเลยครับ
ครับ
คุณครูของเราใจดีทุกคนนะครับเห็นไหมครับ น่ารักทุกคนใจดีทุกคนนะครับโอ้
โรงเรียนเราส่งเสริม เข้ามหาลัยต่างๆได้เยอะนะคะ
ครับ
สำหรับโรงเรียนเทศบาลห้าของเรานะคะส่งเสริมด้านวิชาการและด้านความสามารถพิเศษต่างๆนะคะที่จะส่งเสริมให้เด็กของเราศึกษาต่อหรือทำงานต่อในระดับต่างๆนะคะอย่างเช่นถ้าระดับมหาลัยเด็กก็จะเข้าการันตีได้ว่าเด็กสามารถเข้ามหาลัยดังๆได้นะคะโดยรอบต่างๆอย่างเช่นเด็กปีนี้ก็เข้ารอบ port portfolio ได้เยอะเหมือนกันนะคะโดยที่เด็กเขามีทั้งด้านวิชาการและก็ด้านกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนส่งเสริมให้เด็ก ได้แสดงออกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะ อ่าเมื่อมาเรียนกับเราแล้วมันก็จะอ่าทำให้เด็กประสบผลสำเร็จในอนาคตนะคะดังนั้นขอเชิญให้ นักเรียนทุกคนมาสมัครเรียนกับเราเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
โรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวอรุณีเจริญจิตรกรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษาและรองผู้อำนวยการสถานศึกษานายโชคอนันต์นาคสงวนสังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่น่าศึกษา น่าเรียนรู้เนื่องจากเป็นศูนย์การเรียนรู้ โรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น และมีกิจกรรมเด่นๆที่เห็นได้ชัดก็คือ To be number one นั่นเอง และการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ ภายใต้การมอบนโยบายโดยนายศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงใจถึงพึ่งได้ มอบนโยบายด้านการจัดการศึกษาในรูปแบบการจัดการศึกษาพิเศษ โรงเรียนสาธิตซึ่งจะเน้นในด้านศิลปะดนตรีกีฬานาฏศิลป์และวิชาการ เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีได้เข้ามาเรียนรู้อย่างเต็มรูปแบบ อย่างเต็มความรู้ความสามารถ ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทำเพล งเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์แน่นอนกดติดตาม